สวัสดีครับ คนหลังเขา Channel ครับ อันนี้มันลาบปลาดุกครับ ปลาดุกสองตัวครับ นี่ครับ ย่างครับ จะมีหอมกระเทียมย่างครับ หอมกระเทียมย่างแล้วครับ พริกย่างครับ ย่างแล้วก็มี อันนี้ตะไคร้หมกใต้เตาครับ กับข่า ข่าแล้วก็มะเขือครับ รอติดตามครับ ครับ ปลาย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ย่างเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเอามา เราเอาเนื้อเรามาฟัก มาลาบครับ ฟักแล้วก็ลาบ นี่ครับ ข่าที่เอาหมก ตะไคร้ หอม กระเทียม พริก เขือครับ ธรรมดามีมะเขือคืน ใส่มะเขือคืนครับ อันนี้บ่มีครับ เลยใส่มะเขือเปราะครับ ครับ รอติดตามครับ ตอนลาบครับ ครับพี่น้อง เนื้อปลาดุกเราสับเรียบร้อยแล้วครับ ครับ สับเรียบร้อยแล้ว นี่ก็หั่นเรียบร้อยแล้วครับ กระเทียมนี่เราก็หมกใต้เตาครับ ไอ้ตะไคร้หมกใต้เตา กระเทียมหอมก็ย่าง มีมะเขือครับ เขือหมกใต้เตา ข่าหมกใต้เตา พริกย่างครับ นี่ก็มีหอม สีหอมป้อม ใบมะกรูด หอมจีนครับ เดี๋ยวเรามาตำเครื่องกันครับ มาตำเครื่องกันครับ ขั้นแรกเอาข่าใส่ก่อนครับ ข่ามันแตกยากครับ เพราะว่าเอาไปหมกใต้เตามันเหนียวเลยครับ ข่า ข่าลงก่อนครับ ตำก่อนครับ หอมครับ หอม ข่าแรก แล้วเอาตะไคร้ลงไปครับ ตะไคร้พริกลงไปได้หมดเลยครับ ครับแรกแล้วครับ แรกแล้วเราก็เอา มะเขือหอมกระเทียมลงไปเลยครับขั้นตอนสุดท้ายครับ ของที่มัน นิ่มของที่มันตำง่ายครับ เรียบร้อยครับ เห็นไหมครับ เอาเนื้อปลาลงไปตำนะครับ ครับ เนื้อปลาลงไปตำลงกันนะครับ ปลาที่เราสับไว้ ตำให้มันเข้ากันครับเข้าเครื่อง หอมมากเลยครับ หอม หอมเครื่องครับ หอมหอมหอม นะครับ เรียบร้อยพอเข้ากันแล้วก็เอามาใส่ หม้อเลยครับ เตรียมปรุงรสครับ ปรุงรส นี่ครับพี่น้องเห็นไหม ครับ ครับ หอม น้ำปลาร้า ล้างต้มไว้ครับล้างโคกจักหน่อย เทลงไปนะครับ ปลาร้าพอใส่ครับ เดี๋ยวปรุงเครื่องครับ ใส่คั่วครับ ข้าวคั่ว คั่วแป้งนัว แซ่บหลายแซ่บหลายครับ แป้งนัว คนครับ น้ำปลาเขาใส่หลังก็ใส่น้ำปลาร้าแล้ว ต้องคนชิมเบิ่งก่อนครับ ลาบปลาดุกแบบบ้านๆ แบบโบราณครับ คันเผ็ดบ่พอใส่พริกผงเลยครับ พริกย่างหอม แบบอีกแบบหนึ่ง ชิมครับชิม รสชาติพอดีแล้วครับ มะนาวผมบ่ใส่นะครับ มันสิเสียง่าย ทีนี้ก็ใส่เครื่องหอมครับ เครื่องหอมที่เราหั่นเตรียมไว้แล้วครับ เผ็ดบ่เผ็ดหลายครับ พอดี แต่เฮาสิทอดพริกแห้งครับ ทอดพริกแห้งทอดพริกแห้งกลับครับ กับพริกแห้งหอมครับ เรียบร้อยครับ พร้อมเสิร์ฟ เรากินพร้อมกันครับพี่น้อง ครับ ครับ เรากินพร้อมกันครับ